ครับผมได้ยินได้เสียงฟันปกปก
เรื่องอะไร
เจ๊อย่างยาย
พักกันกุ้ง
ฟักป้าดเบิ่งดูครับกินไม่เป็นท่อนนะแม่ข่อย ป้าดท่อนบักไงอันนี้ โดนไปได้แล้วนี่กินมานี่
โดนกู
บัดเห็นแล้วกินแข็งๆคือว่าหยำบ่ได้
อ้าวปาก
บัดไม่เป็นท่อนเนี่ยเดินมาป้าดโต คนละเงือดเจ้าแล้วเนาะ
ปากเนาะ
โอ้ปากว่าสันเถาะ ไอ้พ่อบ่ฟากใครบ่
ข้าน่ะรู้กันบอกก็
โอ้ อันนี้เอียงบ่เนี่ยโอ้นี่ครับผม อันนี้
แต่ว่าเราฟังก็เอาหังคือก่อนไงเราแห้งเนาะ
เออ
แม่ว่าแห้งแม่ก็ก่อนหน่อย
โอ้
ตามแบบไง
บัดนี้ฟักไว้จังซี่ละบัดนี้หอบไปหอบไปก็สิมันแม่นอันแก่นคูนเบิดบ่ล่ะหยิบใส่ถุงอ่ะ
แม่ง
ฮะ
ก็จังคู่หลายก็หมาก
<coughs> บ่แม่นแก่นแก่นคูนอ่ะบ่มันหยิบไปเนี่ยมันตกตกอยู่นำหมู่เนี่ยเราหยิบไปหาบ่นะมาใบไผ่พุ่นน่ะดิ
ยึบเอากู
หยิบเอาไม้ไผ่แม่นบ่
บ่
<laughs> อ้าวไม้ไผ่ไปก็สิบ่อันโอ
ยึบเอา ว่าก็ว่าคือเขี้ยวก็เก็บออกก็ทำไมไป
้ สิเห็นบ่บัดว่าบ่เห็นหุง <laughs> จักแล้วนึกว่ามันจันคูนนี่เหยียบไม้ยำไม้ไผ่ไปบัดว่าติ้วไม้ไผ่บัดสิบาดปากบัดสิว่า <laughs> ตอนใหญ่ๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ อืม นี่ครับผู้เฒ่ากินไม้นะครับผมเดี๋ยวนี้ว่าบอนบอนตะปวกผู้เฒ่าก็กินเป็นได้ครับผมใหม่นี่ โอ้มันมีแกนเหรอตัวหันแม่
อืม
โอ้ สมสมคือว่าแกนคูนเด้อเนาะ อืม หนูเมียวเฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวกินคือนั่งกินแงบๆอยู่บัดน่ะ <laughs> ได้ฮอดเวลาโอ้ต้องรอเวลาบ่ลูก โอ้ตายแล้ว น้องอ้อนี่น้องอ้อวันนี้น้องอ้อมาเล่นกับย่า มานั่งอยู่ย่ากินต้นไม้น้องอ้อ ดูดิย่ากินต้นไม้
น้องนึกว่าย่ามาทำอะไรย่ามา
ย่าเอามากินนะลูก เนี่ย สับอยู่เนี่ยย่าเอามากินนะ ว่าไงย่านี่ฟันดีกว่าน้องอ้ออีกนะ นี่ครับ หลานกินขนมปังนะครับย่ากินไม้นู่นนะ นะครับฟักปกปกอะฟักแกนคูน เอา ลืมได้ล่ะนะครับผมมาเบิ่งอัน เมียย่อย เมียย่อยกินหมาก นะครับนี่ก็บ้านๆเรานะครับก็พาน้องต้นอ้อมาเล่นกับย่าเมื่อเช้าย่าก็ไปนอนเฝ้าน้องอ้ออยู่ที่บ้าน อ่าเย็นๆมาน้องอ้อก็มา นั่งเฝ้าย่ากินหมาก กินต้นไม้ ไม่หยังไม่ย่อยเจ้ายิ้มเปื่อยๆแท้ กูเมื่อย <laughs> น้องอ้อไปสับให้ย่าหน่อยเร็ว นั่นน่ะสับเหมือนกับย่าน่ะมีดสับสับสับเลย
ก็ได้หรอกหนู
เออ มีดสับสับเลย
มันแข็ง
ฝักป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 กอยู่ครับ
ความบ่ฟังกับกูก็เคยบอกลูกก็เก่าเพื่อหมากก็กูเขี้ยว
หมากเบิดไป
ก็ว่าเพิ่มเบิดมันบ่เบิดดอก ได้ตู้ไว้ดู
โอ้ใส่ตู้ไว้อยู่ อืม เอฟซีเพิ่นเพิ่นแห่งถามเลยนะชิดแม่หมากหมดยางหมากหมดยาง <laughs> เพิ่นสิส่งมาให้พี่ยุพา พี่ยุพาเพิ่นส่งมาให้เรื่อยนะพูดมาส่งมาให้
ผู้ผู้พวกพวกไม้
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เออส่งมาให้ดูดู เวลาเบิดยามใดเพิ่นเข้ามาในไลฟ์สดยามใดก็อ่าพี่ยุพาหมากแม่หมดแล้วนะได้เดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> ก็ส่งมาให้ <laughs> เออครับ
เจ้าอยู่ไส
อยู่ อยู่ใส่นออยู่ปาจีนนี่แหละครับ อยู่
อยู่บ้านใดก่อน
ปาจีน
บ้านกี
เออ
ดูทาง
ปาจีน
ดูทางใด
ปาจีนบ่น่ะบอกกับบ่ฮู้อีก <laughs> อย่าสิถามต่อนะบ่ฮู้ก็อย่าถาม <laughs> นะให้ข้าวให้ข้าวไก่แล้วต้นอ้อ กุ๊ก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 เรียกมันด้วยกุ๊ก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  น้องอ้ออยากเอาตัวไหนลูกอยากกินตัวไหนลูก น้องอ้ออยากกินตัวไหนลูก เลือกเอา ตัวโน้นเหรออ๋อตัวนี้เหรอตัวใหญ่ๆนี่เหรอ เออน้องอ้อให้
ตัวมันมันงาก็อยากขอ อยากตัวง่าย
<laughs> ครับมาเล่นบ้านปู่นะ น้องอ้อโอ้น้องอ้อให้อาหารไก่ครับวันทั้งโน้นลูก
นั่นตัวเพื่อว่าตัวหางก็ดีกิน
เออ นั่นนะแม่ย่อยตัวพื้นบาบอยู่คนเดียว แม่ย่อยกระเล่งขึ้นกันได้บาทนี่ แม่ย่อยกระเล่งขึ้นกันได้บาทนี่ อืมนะครับ ปู ปูเพิ่นก็นั่งเฝ้าอยู่พุ่นนะ นะครับ
เราไปไปไกลได้ลูกกี่ตัว
ของหนูบ่ใจ ว่า
ลูกก็จะผูไปได้กี่ตัว
หมอหนูแล้วไก่ไก่ที่เอาไปจากปู่ไปไหนแล้ว
ได้ลูกกี่ตัวแล้ว
ลุงมันรัก
ตายหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ตายแต่ยายเลยให้นาเอเลี้ยง ได้ลูกเต็มเลย
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ ปู่เพิ่นก็นั่งเฝ้าครับ อ่า นี่ก็ยายเพิ่น นะครับ นี่ไก่ อาหารไก่ เอ้อาหารเสร็จแล้วก็ เนาะทั้งปูทั้งหญ้า น้องอ้ออ่ะหันมานั่งเล่นน้ำปูน้ำยา น้องอ้อมาเล่นกับปู อืมอืมอืมมาเล่นกับปูกับย่า นะครับ สิเครือเครื่องทำหนักมันให้นางอยู่ มาที่หลังกับค่อยบ่หนาว อืม ย่าหลาน ปู่ย่าหลาน เพิ่นพากันนั่งเฮ็ดหยังกัน
กูเบิ่งอัน คลิปกูเบิ่งคลิปมันเพื่อห้องมันผู้ใดกูกูเปิดไป
ว่า
ในโทรศัพท์นี่ล่ะ มันบอกว่าอั่น ต้นอันนี้ไหม ไม่ปลูกต้นแค่นะ มันว่า
เป็นหยัง
ถ้าต้นของมะละกอ หน้าบ้านมันว่า
<laughs> เป็นหยัง
โอ้ยตำรานะตำราขี่คานบ่หันดอก
<laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ตำรานี่